และในวันที่เราทำการบันทึกเทปรายการก็ตรงกับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลพอดี คุณ jazz ก็ไม่รอช้าจัดการแจกสลากเลขเด็ดที่ทีมงานไปหามาให้กับผู้แข่งขันได้ลุ้นกันสดๆเลยครับ โดยพี่ป๋องได้ลุ้นเลข 15 น้องน้ำชาลุ้นเลข 21 และคุณตุ้ยได้ลุ้นเลข 71 ส่วนคุณจรของเราก็ได้ลุ้นเลข 43 ครับ แล้วก็ถึงเวลาการออกเลขท้าย 2 ตัวพอดี มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ งานนี้บอกได้เลยว่ามีเฮแน่นอน
รางวัลเลขท้าย
โอ้เฮ้ยนี่
ตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม
เฮ้ยงวดนี้
พุทธศักราช 2554 เลขที่ออก1
เป๊ะเป๊ะ
2 1 2
ไม่ออก15 2อ่ะเดี๋ยวก่อนมีใครถูกบ้างไหมเนี่ย
ไม่เฉียดเลยอ่ะ
แล้วคุณน่ะคุณได้อะไร
ของผมนะมีเลข2 3 4 2นี่จริงไม่โกหกครับ
เฮ้ยเฮ้ย
1 2 โอ้ เฮ้ย เอามา เฮ้ย ก็มาแย่งกันเงี้ย
นี่ตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยเจอคนวิ่งราวกันในรายการนะ
ผมบอกตรงพี่
ครับ
ผมซื้องวดไหนก็ถูก
เฮ้ย
เอาละสิครับคุณผู้ชม คุณ jazz ประกาศกลางรายการเลยว่าเขาซื้องวดไหนเป็นต้องถูกทุกครั้ง มาดูเทคนิคการเลือกเลขของนาย jazz เขาเลยดีกว่าครับ
คุณจอนผมให้คุณเลยยังไงผมก็ถูกอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ถูกได้ไงนี่ผมซื้อมาหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลย
นี่ซื้อมาทั้งแผงเลยเนี่ย
ซื้อทั้งแผงเลย
00ถึง99เลยเหรอ ถูกต้องแล้วครับถ้าเกิดว่าซื้อเลขตั้งแต่ 00 ถึง 99 เนี่ยนะครับยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องถูกแน่นอนนะครับที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องลงทุนนะฮะทั้งสิ้น 8,000 บาท แล้วท้ายที่สุดแล้วเมื่อถูกปุ๊บเนี่ยคุณเนี่ยก็จะได้ คืนมา 2,000 บาท
เอ้า ไอเรื่องเสียไปคุณไม่ต้องคิดดิเอาว่าแทงทุกครั้งถูกทุกครั้ง
เอา
นี่พูดถูก
เอาเดี๋ยวแล้วไอ้อีก 6,000 น่ะ
6,000 อย่าไปคิดถึงมันสิ
ถูก เดี๋ยวตอนนี้เรากลับประจำที่ก่อนดีกว่าผมยังมีเรื่องราวเด็ดๆมาเล่าให้ฟังอีกนี่ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่น่าสนใจที่เอามาฝากกันนะครับแต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะที่จะมาร่วมลุ้นกันนะฮะสำหรับ1คะแนนแรกนะฮะในเรื่องราวของความเชื่อนั่นเองครับ คำถามนะครับถามว่าเลขท้าย2ตัวนะครับ ที่ตลอดระยะเวลา16ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยออกเลยคือเลขอะไรครับ ช้อยแรกครับ50ครับ ช้อยข้อที่2 60ครับ
60
และข้อสุดท้าย70ครับ
คือตลอด16ปีกว่าๆมาเนี่ยนะครับปีละ24งวดก็ออกแล้วประมาณ396งวดครับ
แล้วต้องบอกเลยว่าเลขนี้เนี่ย ไม่เคยแบบที่จะออกมาเลย
ไม่เคยออกเลย
ไม่เคยเลยฮะ
ใช่ครับ
50 60
ถ้าพร้อมแล้ว ตอบครับ เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
มาถามกันดีกว่าทำไมตอบข้อ3ครับพี่
นี่ก็เลข5 เนี่ยมันเป็นเลขความสุข
หวย
<laughs>
เลขของความสุขเหรอครับ
ครับ
เลข6ก็เป็นเลขแบบว่าเลขเกี่ยววงการบันเทิงมันน่าจะเคยออกบ้างแต่เลข 7เนี่ย7มันหมายถึงการเดินทาง
ครับ ครับ
มันก็เดินทางไปเรื่อยก็เลยไม่ออก
โอ้ ว่ามีงี้ด้วย
อ่ะ
อ้าวมาถึงน้ำชานะครับทำไมถึงตอบ60นะครับ
น้ำชานะครับตอบหมายเลข 2 60
แบบแรกที่พี่จอนพูดเนี่ยคือเราคิดว่าเฮ้ย60เข้าท่าอะไรเงี้ยเหมือนเวลาทำข้อสอบอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาที่เราคิดว่าข้อคอควายถูก แบบแรกเลยนะตอนเราไปเลือกกอไก่
ครับ
แล้วคอควายก็ถูกตลอดเลยคือมันเหมือนแบบ
โอ้
ความคิดแรกน่าจะถูกเสมอก็
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
เขาเรียกว่า โอเคท้ายสุดแล้วเลือก 60
เลยคิดว่าเป็น 60
ความรู้สึกมันบ่งบอกเอาละคราวนี้
ส่วนท่านนี้นะครับก็มีความช่ำชองพอสมควร
ครับผม
นะครับผม
ฮะ
ทำไมถึงตอบ60ครับ
60นี่เป็นเลขของความหลังครับ
นะฮะ
เป็นความหลังที่คือพ่อผมเนี่ยเคยเล่นหวยแล้วถูกฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกกินฮะ
กินอ๋อ
แล้วก็รู้ว่าถูก
ฮะแล้วคือโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเลข6ด้วย
ครับผม
นะฮะ
โอเคพี่ป๋องนี่วิเคราะห์กันแบบสุดยอดเลยนะครับถ้าเกิดตอบผิดขึ้นมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สอบ
ไม่ผิดหรอกชัวร์
ในการแบบตอบ
เอางี้ดีกว่าถ้าผมผิด
ครับ
ผมหอนเป็นหมาเลย
อ๋อ หอนเป็นหมาเลย
ถ้าผมไม่แน่จริงนะครับถ้าผมไม่แน่จริงผมไม่เล่นนะครับ
หอนเป็นหมาเลย
หอนเป็นหมาเลยครับหอนไม่พอผมทำท่าฉี่ด้วย
ตรงนี้เลยเปล่า
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ชัวร์หรือเปล่า
คุกเข่า
อยากเห็นมากเลย
ของอย่างนี้อย่ามาเล่นกับผมเรื่องหวยเรื่องตัวเลขผมเล่นตั้งแต่เด็กครับ
โอเค
ผมจะรอดู
นะครับนะฮะเอาล่ะตอนนี้มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวเลขที่ไม่เคยออกเลยนะฮะ16 ปีกว่าๆรวมแล้ว396
เฮ้ยเดี๋ยว
งวดไม่เคยออกเลย คำตอบที่ถูกต้องนะฮะก็คือ
เฮ้ยลุ้นว่ะ
60 ครับข้อ2นั่นเองนะครับ60 นั่นเอง
ท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ว่าแล้วว่าแล้ว
ครั้งนี้นะครับผม
โอ้โห ดึงเองด้วย
ว่าแล้วข้อ2จริงๆ
ข้อสองข้อสอง
ข้อ 2 จริงๆนี่ไงนี่ไงเราตอบข้อ2กันหมดเลยเว้ยพวกเรา
ข้อสอง ไม่
เดี๋ยว
ฮะ
อย่างที่พูดกันไว้นะครับผม
ครับถ้าผมผิดผมหอนเป็นหมาหมาหมาเลย
ระดับป๋องกระพลทองพับ
ครับ
นะครับผม ครั้งนี้ครับ
รุ่นใหญ่ jazz
กับการโอเปร่าหมา
หรือที่เรียกง่ายๆว่า
หอนหมานั่นเอง
โอ้
jazz
จะเกิดขึ้นตรงนี้ไป
ครับ
เดี๋ยว
เรียกพ่อเรียกแม่มาเลยนะครับ
เร็วเรียกมาเร็วเรียกมาเร็ว
น้องๆเฮ้ยมาดูกระพลทองพับหอนหมากัน
jazz เฮ้ยผมทำจริงเหรอเนี่ย
เอา
กระตุกด้วยครับ
ครับ ขอเสียงพี่ป๋องหน่อย โอ้โห
เชื่อได้เลยครับว่า ผู้ชมทางบ้านจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ครับ
เฮ้ยป๋องทำหมาเหมือนว่า
สำหรับเลขที่ไม่เคยออกตลอด 16 ปีที่ผ่านมามี 2 เลขครับ นั่นก็คือเลข 60 และเลข 89 นั่นเองครับ คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วสิครับว่าเลขท้าย 2 ตัวที่ออกมากที่สุดตลอด 16 ปีจาก 396 งวดที่ผ่านมา เลขนี้ออกมาแล้ว 9 งวดครับ นั่นก็คือเลข 69 นั่นเองครับ ช่วงหน้ามาทึ่งกับมายากระป๋องไม่รู้ล้มที่เอาไว้เล่นอวดเพื่อนๆได้ทุกที่ไม่ดูทำไม่ได้นะจ๊ะ
เดินมาน้ำตาเร็วมา
ปล่อยเลยครับ
พักสักครู่เดียวครับ